สวัสดีครับ ผมจ่าสิบตำรวจมนัสวันดี ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวางปฏิบัติที่งานชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวางวันนี้จะมาสัมภาษณ์ ประชาชนนะครับในชุมชน โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลตามนโยบาย ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับกับผมอยู่กับคุณพ่อ บุญถม ขอนศรีเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
พ่ออยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
อ่าสองสี่หกครับ
สองสี่หกหมู่
หมู่สิบสอง
หมู่สิบสองเฮาได้มาสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมบัดนี้ก็สิมาติดตามว่าอ่า จังจากที่ก่อนเฮาสิมาเฮ็ดโครงการกับ หลังเฮาเฮ็ดโครงการมันแตกต่างกันจั่งใดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับสำหรับอันอันคำถามแรกพ่อจะถามพ่อว่า บัดนี้ปัญหาการลักทรัพย์ลักเล็กขโมยน้อยนี่ก่อนสิตำรวจมาลงชุมชนตอนจะมาสร้างเครือข่ายนี่เป็นใดแน่ครับพ่อ
ครับแต่ก่อนก็มีอยู่ เรื่อยมีอยู่ทุกเดือนทุกนั้นอยู่ที่ขโมยลักเล็กขโมย
โอ้ ครับ
แต่ว่าซุมื้อก็ บ่ค่อยมีปานใดแต่ก็มีแต่ว่าทันบ่หลายคือแต่ก่อนนี่
อืม ครับมีแต่สิบ่บ่รุนแรง
บ่บ่รุนแรง
ครับผม โอ้
ครับ เพราะว่า
บัดทีนี้นี่ อ่า หลังจากที่ตำรวจเข้ามา อ่าทำการสร้างเครือข่ายมีความอุ่นใจเป็นใดพ่อ
ครับดีดีดี
ดีเนาะ
ดีไป
ครับมีความอุ่นใจกลางค่ำกลางคืนเป็นใดครับรู้สึกปลอดภัยขึ้นบ่
ครับ กลางกลางคืนก็ปลอดภัยดีอยู่ครับ
ครับอย่างน้อยก็เอ่อนอนหลับ
ครับ
สำบายเนาะ
ครับผม
เออเห็นไฟวาบๆมา
ครับ
บัดทีนี้นี่ ปัญหา ชุมชนหลังจากที่เราได้ดำเนินการไปแล้วนี่สิ่งที่มันตกเหลืออยู่นี่ยังมีปัญหาหยังแหน่ครับพ่อ
ก็ บ่มีบ่มีหยังนะ
ก็บ่มีแม่นบ่ครับเออก็เรียบร้อยดีเนาะ
ครับ ครับเรียบร้อยอยู่
ครับถือว่าสงบอยู่
สงบดีอยู่
ครับบัดทีนี้นี่ในโอกาสหน้านี่ ถ้าเรามาเฮ็ดโครงการนี่พ่อสิตอบรับให้ความร่วมมือคือเก่าบ่พ่อ
ครับคือเก่า
คือเก่าเนาะพ่อเนาะเป็นการขับเคลื่อนเอ่อป้องกันเหตุไปด้วยกันนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
พ่อเนาะ ครับอันนี้บ้านพ่อก็อยู่หน้าหน้าศาลากลางบ้านพอดีเป็นศูนย์กลางเลยเนาะครับเอ่อครับบัดทีนี้
อ่าศาลากลางบ้านครับ ครับผม
จากที่เราดำเนินโครงการเอ่อขับเคลื่อน เอ่อไทยไปด้วยกันนี่บัดทีนี้นี่พ่อมีข้อเสนอแนะอิหยังบ่ครับที่จะให้ทางตำรวจนี่มาช่วยหรือว่ามาขับเคลื่อนต่อไปครับพ่อหลังจากเสร็จโครงการนี้แล้ว
ก็ อยากให้เฮ็ด แบบเก่านี่ล่ะคือไปเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเบิ่งเรื่อยๆมาตรวจสอบตามหมู่บ้านเรื่อยๆเพราะว่ามันสิได้
ครับ อืม
ลดลงไปตั้งหลายนะ
ครับอ๋อ
ให้มัน
ก็คือให้มันเกิดความยั่งยืนเนาะพ่อเนาะ
ให้มันความยั่งยืนให้มันดีกว่าเก่าว่าเถาะ
บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วแล้วให้มันแล้วไปเลยเนาะ
ครับมัน
ครับบัดทีนี้ตำรวจเราก็สิก็สิออกมาตรวจตลอดเด้พ่อเนาะ
ต้องติด ต้องออกมาติดตามเรื่อยๆครับ
ครับ สิมาเคลื่อนที่กดดันให้ซุมพวกที่ เฮ็ดอาชญากรรมซุมพวกเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อยนี่
ครับครับผมครับผม
ให้มันเข็ดให้มันหลาบให้มันหายไป
ให้มันหายไป ครับผม
อย่างน้อยๆก็เอ่อครอบครัวเรานี่ก็สิได้แบบว่าเอ่อ
อยู่เย็นอยู่เย็นเป็นสุข
เอ่ออยู่เย็นเป็นสุขเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเอ่อก็บัดทีนี้ก็ก็ก็ขอบคุณพ่อบุญถมสอนขอนศรีนะครับเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
ที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการในการขับเคลื่อนเอ่อ โครงการ ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันเพื่อสร้างความปลอดภัยในชุมชนสร้างเครือข่ายนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ
มีหยังให้ทางสภ.เขาสวนกวางรับใช้ก็
ครับครับ
ยินดีเสมอเด้อพ่อเด้อครับผมเอาขอบคุณพ่อครับผม
ครับ ขอบคุณครับ